วิทยาศาสตร์ครับรายการที่จะพาน้องๆทุกคนนะครับไปไขความลับของสิ่งมีชีวิตพืชพลังงานและปรากฏการทางธรรมชาติด้วยวิทยาศาสตร์ครับซิวซิวสงสัยไหมครับว่าสิ่งที่พี่แทวถืออยู่ในมือทั้งสองข้างเนี่ยมีอะไรบ้างครับอันนี้ผมรู้ว่าน้ำตาลทรายแต่อันนี้ผมไม่รู้จักอ่างั้นพี่เฮวเฉลยให้ก็ได้ครับอันนี้น้ำตาลทรายถูกต้องครับส่วนอันนี้เนี่ยมีชื่อเรียกว่าสารส้มครับ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการทดลองที่น่าสนใจของเราในวันนี้น้องๆลองคิดดูนะครับว่าถ้าเจ้าสองสิ่งนี้เนี่ยถูกละลายน้ําจะเกิดอะไรขึ้นงั้นไปดูการทดลองที่น่าสนใจกันเลยครับนี่คือผลึกสารส้มเราจะนํามันไปใส่ในน้ําเพื่อดูว่าสารส้มละลายในน้ําได้อย่างไร สารที่มีลักษณะค่อนข้างโปร่งใสแต่เข้มข้นและคล้ายกับสายน้ำกำลังจมลงใต้ผิวน้ำน้ำสารส้มเข้มข้นนี้ทำขึ้นจากการละลายสารส้มในน้ำสารส้มจะตกลงสู่เบื้องล่างเพราะมันมีน้ำหนักมากกว่าน้ำเราจะละลายสารส้มแล้วสังเกตดูว่าสารส้มจะก่อตัวเป็นผลึกได้อย่างไร เริ่มจากการตรวจสอบดูว่าสารส้มจำนวนเท่าไหร่ที่จะสามารถละลายในน้ำา100กรัมได้หลังจากใส่สารส้มลงไปในน้ำที่มีอุณหภูมิต่างๆจนน้ำไม่สามารถละลายสารส้มได้อีกจากนั้นเราจะมาเปรียบเทียบจํานวนสารส้มที่ถูกละลาย ในน้ำที่มีอุณหภูมิ20องศาเซลเซียสจะสามารถละลายสารส้มได้6กรัมและเมื่อน้ำมีอุณหภูมิสูงถึง80องศาเซลเซียสจำนวนสารส้มที่ละลายในน้ำจะเพิ่มขึ้นเป็น71กรัมมากกว่าเดิมถึง65กรัม หากใช้ความแตกต่างที่เกิดขึ้นนี้เราจะสามารถสร้างผลึกสารส้มขึ้นมาได้เราจะทำให้สารละลายสารส้มในน้ำร้อนนี้ให้เย็นลงอย่างช้าๆดูกันซิว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราดูจากภาพที่ใช้ความเร็วสูง นี่คือผลึกสารส้มมากมายที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วขณะที่อุณหภูมิลดลงสารส้มจะไม่สามารถคงสภาพที่ละลายอยู่ในน้ำได้จึงเก่ะตัวกันเป็นผลึกขึ้นมาลองสังเกตกันดูว่าผลึกสัรส้มก่อตัวขึ้นได้อย่างไร เราจะทำให้น้ำสารส้มที่ร้อนเย็นลงโดยการแช่ในน้ำเย็นผลึกเล็กๆจะเริ่มเกิดขึ้นและเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วผลึกสารส้มเหล่านี้จะมีลักษณะเป็นรูปหกเหลี่ยม ขณะที่อุณหภูมิลดต่ำลงสารส้มไม่สามารถคงสภาพที่ถูกละลายในน้ำได้จึงก่อตัวกันเป็นผลึกเมื่อสารส้มก้อนนี้นะครับถูกทำให้ละลายด้วยความร้อนนะครับแล้วปล่อยให้เย็นลงสารส้มที่ละลายน้ำเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถ คงสภาพเดิมได้ก็เลยกลายเป็นผลึกรูปหกเหลี่ยมแบบนี้แหละครับสวยจังเลยนะครับแต่ถ้าน้ำตาลจะเป็นผลึกหรือเปล่าครับอ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปหาคําตอบพร้อมๆกันเลยครับลองตรวจสอบกันว่ามีน้ําตาลละลายอยู่ในน้ํามากน้อยเท่าใดเมื่อเราละลายน้ําตาลมากขึ้นมากขึ้นจะเห็นว่าน้ําตาลบางส่วนที่ไม่ละลายจะตกตะกอนอยู่ที่ก้นถ้วยบเกอร์ อุณหภูมิของน้ำอยู่ที่20องศาเซลเซียสขณะที่จำนวนของน้ำตาลที่ละลายอยู่ในน้ำมีอยู่204กรัมคราวนี้มาลองดูกันว่าเมื่อน้ำตาลที่นอนก้นอยู่จะละลายหรือไม่หากเพิ่มอุณหภูมิของน้ำให้สูงขึ้นตอนนี้เราจะเปิดสวิตช์เพื่อทำให้อุณหภูมิของน้ำสูงขึ้น น้ำตาลที่ไม่ละลายอยู่ก้นถ้วยเริ่มละลายแล้วเมื่อเติมน้ำตาลเข้าไปอีกน้ำตาลจะละลายเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นจำนวนของน้ำตาลที่ละลายในน้ำ100กรัมมีทั้งสิ้น204กรัมเมื่ออุณหภูมิ20องศาเซลเซียสเมื่อน้ำถูกทำให้ร้อนขึ้นเป็น80องศาเซลเซียสจำนวนน้ำตาลที่ละลายในน้ำจะเพิ่มขึ้นเป็น362กรัม มาลองทำผลึกน้ำตาลกันดูด้วยการนำน้ำตาลละลายในน้ำร้อนที่อุณหภูมิ80องศาเซลเซียสมาทำให้เย็นลงอย่างช้าๆมาดูกระบวนการตกผลึกของน้ำตาลจากภาพความเร็วสูงกันเกร็ดเล็กๆเริ่มปรากฏขึ้นมาในน้ำที่มีน้ำตาลละลายอยู่นี่คือผลึกน้ำตาลที่กำลังเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะที่อุณหภูมิลดต่ำลงน้ำตาลไม่สามารถจะรักษาสถานะที่ถูกละลายไว้ได้และกลายสภาพเป็นผลึกน้ำตาลตอนนี้มาลองดูผลึกน้ำตาลผ่านกล้องจุลทรรศกันบ้างเพื่อดูว่าผลึกน้ำตาลก่อตัวและเพิ่มจำนวนขึ้นได้อย่างไร เราเห็นความแตกต่างของการตกผลึกระหว่างน้ำตาลทรายและก็สารส้มกันไปแล้วนะครับว่ามีวิธีการอย่างไรการตกผลึกเนี่ยก็คือการแยกสารครับโดยการนําสารไปละลายในตัวทําละลายในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับหลังจากนั้นสารละลายก็จะอิ่มตัวเมื่อทิ้งไว้ให้เย็นเนี่ยสารก็จะตกผลึกนะครับแต่ก็ยังมีสารอื่นเจอือปนอยู่ในสารละลายครับวิทยาศาสตร์มีความน่าตื่นเต้นสนุกมากมายนะคะพี่เฮวสื่อชอบว,ว,วิทยาศาสตร์และการทดลองวิทยาศาสตร์แทรกซึมอยู่ทุกที่และทุกๆอย่างรอบตัวเรา รอให้เราเข้าไปสัมผัสและเรียนรู้อีกมากมายแค่สังเกตตั้งคำถามคิดต่อยอดโลกใบใหญ่จะจะถูกยอ่อยเล็กลงด้วยวิทยาศาสตร์ครับรู้โลบโลกวิทยาศาสตร์วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ